Kanom สุขุมวิท 49 ไม่ได้มีดีแค่ขนมอบนะครับ ถ้าพูดถึงร้านขนมสุขุมวิท 49 หลายคนคงนึกถึงขนมอบหอมกรุ่นใช่ไหมครับ แต่รู้หรือเปล่าว่าที่นี่ไม่ได้มีดีแค่ขนมอบนะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปค้นพบเมนูเด็ดๆที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน indoor นะครับ สามารถเข้ามาทานได้แบบทั้งครอบครัว ทั้งคู่รัก หรือว่าจะมาทานคนเดียวก็เหมาะนะครับ มีแสงสวยๆ มุมสวยๆ ให้ถ่ายรูป เรามีทั้งมุม private และมุมที่เป็นโต๊ะประชุมนะครับ และที่ขนมนะครับมีเมนูอาหารหลายสัญชาติเลยนะครับ เรามีเมนูให้ดูนะครับ สามารถเข้ามาเลือกดูในเมนูก่อนได้นะครับ และเมนู recommend ที่ผมเลือกนะครับ อันนี้จะเป็นที่ผมชอบส่วนตัวนะ จะเป็นข้าวซอยไก่ครับ ข้าวซอยไก่ของเราเนี่ยจัดจานมาให้สวยๆแบบนี้เลยทำสดใหม่ร้อนๆเลยนะครับก็ไปดูกันเลยว่าความน่ากินของเขาเนี่ยมันจะสุดยอดแค่ไหนนะครับผมบอกเลยว่ารสชาติเนี่ยเข้มข้นถึงใจมากๆเลยครับ ไม่มีการกักวัตถุดิบเลยนะครับ อันนี้คือใส่เต็มคุณภาพสมราคามากเลยครับ
ต่อที่เซตโจ๊กหมูฮ่องกงนะครับ เสิร์ฟคู่กับปาท่องโก๋ฮ่องกงตัวยาวอร่อยฟินมากครับ เข้ากันสุดๆ
และมาถึงเมนูน้องใหม่ของเรานะครับชีสทอดเสิร์ฟคู่กับขนมปังกระเทียมตัวยาวเหมาะจะเป็น appetizer หรือว่าเป็นจานตบท้ายก็ดีนะครับ อันนี้เป็นราดหน้ากระทะร้อนหมูนะครับรสชาติเข้มข้นมาก ตัวแป้งราดหน้าเนี่ยจะเป็นแป้งกรอบนอกนุ่มในเลยว่ารสชาติ texture เนี่ยวิเศษมาก ตบท้ายเราก็มาเลือกเซต snack box เพื่อสั่งกลับไปกินที่บ้านกัน วันนี้ผมก็เลือกเซต snack box เป็นเซตนี้มีมินิทาร์ตไข่ 2 ชิ้นนะครับแล้วก็พายสับปะรดและพายไส้กรอกพร้อมน้ำดื่มอย่าลืมแวะมาใช้บริการกันนะครับที่ขนมสุขุมวิท 49